เออ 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 ก็จะต้องสวัสดีทุกคนด้วย คือ หลังจาก part ที่แล้วอะที่เราโดนตำรวจจับไปอ่ะ ใช่ ใช่ part ที่แล้วที่เราโดนตำรวจจับไปอะตำรวจก็ได้ขังคุกเราอ่ะ เออ คุณตำรวจผมไม่ได้ตั้งใจนะเมื่อกี้อะแล้วไหนวะคุณตำรวจอะไม่ ไม่เห็นจะมีคุณตำรวจเลย เอ๊ะนั่นเสียงใครอ่ะนั่นเสียงคุณตำรวจหรือเปล่าจะต้องหาวิธีทางหลบหนี แต่โชคดีนะที่เราอ่ะ อืม ที่เรานั้นซ่อนอุปกรณ์ไว้ หรือซ่อนอุปกรณ์ไว้ นี่นะที่คุณตำรวจไม่เห็นนะ เพราะว่าคุณตำรวจนั้นน่ะ เออจะว่ายังไงดีคุณตำรวจนั้นแบบ แบบคือเราซ่อนในกกนกางเกงในอ่ะ แล้วคุณตำรวจก็จะไม่เห็นแล้ว ง่ายเดียว แล้วอันนี้คืออะไรฟะโอ้ลงไปได้ด้วย ทำไมบันไดในคุกนี้สภาพดูแปลกๆจังวะ <laughs> อย่างนี้เสร็จโจรได้เวลาแหกคุกแล้ว เป็นท่อระบายน้ำด้วย เออ เรามองไม่เห็นเลยทีหลังซ่อนท็อตด้วยดีกว่า เดี๋ยวท็อตมันเป็นไฟ ถ้าซ่อนในกางเกงในมันก็จะเผา เออ ห้างเรา พูดไม่ได้คือมันจะเผาอันนั้นเรา แล้วอันนี้คืออะไรอะ อะไรวะ ลองเปิดดูสิ โอ้ ห้องลับ โอ้ ห้องลับแล้วนี่กล่องอะไรอะ เดี๋ยว เออ แล้วนี่กล่องอะไรฟะ โอ้ กล่องอะไรฟะเนี่ย มีชุดเกราะด้วยสงสัยจะเป็นชุดเกราะของเจ้าหน้าที่หลักมั้ง อะไรเนี่ย ไอ้ฟังเพลงเหรอ เออ ก็ดีเหมือนกัน เราจะได้ผ่อนคลาย ก่อนจะแหกคุก ไม่เห็นจะมีเพลงเลย หรือว่ามีวะ สงสัยกล่อง มีหรือไม่มีวะสงสัยกล่องเพลงเสียคือเราไม่ได้ยินไม่รู้ว่าคนดูได้ยินหรือเปล่า แต่อย่างน้อยเราก็มีชุดเกราะแล้วปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ดีกว่า เออหรือไป เหมือนว่าเจ้าหน้าที่จะไม่มา ดังนั้นก็ได้เวลาหนีดีกว่า เออปิดไว้เพื่อเจ้าหน้าที่มาเห็น คือแบบโจรคนต่อไปจะแบบ อันนั้นจริงๆห้องแม่มเด่นชิบหายเลยในท่อระบายน้ำอะยังไงแบบตำรวจก็จะต้องมาพบเจอ ในไม่ช้าอยู่แล้ว จะแหกคุกยังไงเนี่ย นี่จะให้อยู่ในท่อไปทางชาติเลยเหรอ ไหนอะทางออกอ่าไม่อยากอยู่ท่อ มันได้ยินเสียงเหมือนเสียงคนตำรวจเลย อะไรวะ เดี๋ยว อ่านไม่ออกโอ้ย รับเสียงคุณตำรวจไปแล้วกันถึงแม้จะอันตราย ใช่แน่นอนมันอันตรายอยู่แล้ว ถ้าเราจะแหกคุกมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะรอด เดี๋ยวนั้นปุ่มอะไร กูน่าจะไม่ใช่ปุ่มอะไรลายลายนะ เดี๋ยว เฮ้ยเราวางมาที่ไหนเนี่ย แล้วนั่นใคร เฮ้ยคุณ คุณ คุณเป็นตำรวจเหรอ เออผมหนีก่อน เฮ้ยผมไม่ใช่ ผมเป็นหน่วยผู้ก่อการร้าย ผมอาจจะมาช่วยคุณและนะโทษคนอื่นๆออกจากที่นี่ เอาเป็นว่าคุณไปก่อนเลย เออ คุณรู้มีชุดเกราะพอแล้วนี่นะ เออแสดงว่าคุณมีโอกาสรอดสูงและมีคนมีดาบด้วย ผมก็มีที่ขุดนะ โอ้แสดงว่า แต่ยังไงคุณก็สามารถถูกจัดการได้อยู่ดี ตำรวจมันมีอาวุธนะ ระวังด้วย แค่นี้มันไม่พอหรอกที่จะสู้กับตำรวจได้ โอเคครับ แล้วจะอะไร ผมจะให้อุปกรณ์คุณ แต่ผมไม่ใช่วัยรุ่นทำอุปกรณ์ หรือคุณใช่วัยรุ่นทำอุปกรณ์ ไม่ได้นอนเลยครับจ่า วัยรุ่นทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า ผมไม่ใช่วัยรุ่นทำอุปกรณ์นะ แต่ว่าก็มีวัยรุ่นทำอุปกรณ์อยู่ในทีมผมเหรอ ผมของผมอยู่ อ๋อ แล้วนายอาวุธอะป้องกันตัว โอ้ ใช่แล้วอาวุธของคุณแต่ทำไมมันน้อยจังอะ ก็แค่นี้แหละ เดี๋ยว เฮ้ยนี่คุณเออเออ เออ เออเอออ่ะโอ้คุณน่ะเก่งมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะให้อันนั้นคุณแล้วกัน คือเดือนคุณจะบาดเจ็บมากเลยสินะครับ ก็ใช่ละสิ เกือบตายแล้วเลยเมื่อกี้อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะให้ยารักษาคุณนะครับ เอาเป็นว่าผมได้ยินเสียงตำรวจแถวนี้นะครับ ผมได้ยินเสียงตำรวจแถวนี้นะครับ คุณเชิญกินแอปเปิลทองเพื่อรักษาตัวก่อนเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวรีบๆหนีไปเดี๋ยวผมจะ ผมมีอาวุธมากกว่าคุณ ขอบคุณนะครับ เฮ้ยตำรวจ ตำรวจอยู่ตรงนั้นไง มีเฮลิคอปเตอร์กำลังรอคุณนะ คุณจะต้องรีบๆไปหา นั่นใช่ไหมครับ มันมีเฮลิคอปเตอร์ปลอมอยู่นะครับ นั่นเหรอครับ ไม่ใช่นะครับ มันคือเฮลิคอปเตอร์ปลอม ระวังด้วยนะครับ ขอบคุณที่เป็นห่วงนะ รีบๆหนีไป เดี๋ยวผมจะ ต่อสู้กับพวกมันเอง แล้วคุณคุยกับผมตาในระยะไกลทำไม ได้ไง ช่างมันเถอะครับ รีบๆไป ชิบหายแล้ว นายล่ะเฮลิคอปเตอร์ที่เขาบอก เฮลิคอปเตอร์ไหน เฮ้ย เฮลิคอปเตอร์ โอ้ แต่ว่ามีอะไรบางดีนะที่พวกที่ขุดมา โอ้สวัสดี ผมว่าจะมาช่วยคุณนะครับ เออทำไมคุณหน้าตาเหมือนกับคนนั้นเลย พอดีเราไปฝาแฝดกัน โอ้เอาเป็นว่าคุณรีบๆป้องกันเฮลิคอปเตอร์ก่อนอะครับ คุณป้องกันเฮลิคอปเตอร์ก่อนเลยนะครับ รีบๆสู้เลยครับ เออ เก่งมาก สู้ได้แล้ว คุณจะต้องไปอุดทางไว้ เออ อุดทางเรียบร้อยครับ อืม เย้คุณรอดได้แล้วครับ อืม เดี๋ยวผมจะไปช่วยคนอื่นต่อนะครับ รีบๆขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไป เดี๋ยวเฮลิคอปเตอร์เสริมกำลังเสริมจะมาอีกในอีกไม่ช้า โอเคครับ แฮะจะแฮะออกจากคุกมันง่ายแปลกๆแฮะ โอ้ นายที่สุดก็ออกได้สักที โอ้ยแถมเฮลิคอปเตอร์นี้สามารถเก็บของได้อีก สุดยอด ออกได้สักที ง่ายจังวะ เฮ้ย เฮลิคอปเตอร์ตัวบินขึ้นสิเว้ย สงสัยจะต้องควบคุมดีๆซะแล้ว ทีหลังอ่านวิธีขับเฮลิคอปเตอร์มาดีกว่า เดี๋ยว เย้แถมเป็นเฮลิคอปเตอร์ฟรีซะด้วย เออ ไม่ต้องจ่ายตังค์ก็ได้มาแล้ว แล้วเราจะลงยังไงอะ เสียหายแล้วเราลงยังไงอะ ช่างมันเถอะ กลับบ้านเราดีกว่า เย่ ไว้คุกกะการอดได้สบายสบาย ตืด ตืดอะเสียอะไร ตืด แอด ตืด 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 เฮ้ย เสียอะไรอย่าบอกนะว่า ไม่ อ่าไอไอบายโอ้บายอ่า โอ้เฮลิคอปเตอร์ตัวก็ตกลงน้ำ นี่นะที่หายใจได้ฝึกหายใจได้ในระดับหนึ่ง แล้วผมก็ว่ายน้ำเป็นด้วย นี่ผมอยู่ไหนเนี่ย อ่ะขาเป็นตะคริวไปอ่ะอ่ะไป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 ขาเป็นตะคริวช่วยตุกก่อนไปไป